เฮ็ดหยังกิน โอ๊ยเป็นมื้อนี้เฮ็ดหยังกินดีวะมื้อนี้แม่
อืม
เมนูอะไร
ใช่ใช่ทำอะไรกินดี
เมนูหยังน้องมื้อเนี่ยสุกแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้สไตล์ฝรั่งมัน
อืม
อันนี้สไตล์ฝรั่ง แกะกุ้งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ขอ เพื่อนบ้านออกเรือนะคะเขาจับกุ้งเรียกอะไรนะน้อง
กุ้งค่ะกุ้ง
จับกุ้ง
ค่ะตัวเล็ก
เขาจับกุ้งเขาจับกุ้งไว้2 คืนแล้ว
ๆอ่า
วันนี้จะไปดูว่าเขาจับกันยังไง
ค่ะ
เดินทางไป
โอเคครั้งแรกทีนี้คุณพี่
จ้า
Phairin ใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยนะคะแรกของพี่แมวเหมือนกันไปดูด้วยกันค่ะ
ต้องมีนะคะ จ้า จ้า
Phairin inNorway ค่ะไป
ไป ทะเลในหมู่บ้านนะคะเนี่ย
อ่ะ
เดินมาจากบ้านประมาณ2 นาทีค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยเขาตกปลานี่ได้นะออฟเนี่ยเขามีตัวที่บ้านตรงเนี้ยตกปลากระพงแดงอ่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้ อ่ะ
หลบก่อน หลบนี่ก่อนมี8 อันนะ
นะคะ
ดูนี่ถ่ายดูนี่ออฟทุ่งแรง
Egentlig ikke akkurat nå, jeg vil bare prøve å sette opp det her.
อันตรายอยู่กับพ่อหนูอะพ่อหนู อันนี้เกิน
เร็ว
เร็วเกิน
อืม
Kan jeg sitte her nå?
กลัวเจ้าหัวสัก จะนั่งตกเรืออยู่แต่ละใจ
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไม่ใช่นั่งตกเรือ นั่งตกปลา
Å, stakkars.
นี่เอากุ้งค่ะ กุ้งแดงๆให้เบิ้งค่ะ กุ้งทะเลบ้าน
อ่า
กุ้งทะเลนอร์เวย์
ค่ะกุ้งทะเลตัวสีแดง
กุ้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย กุ้งดาว
<laughs> กุ้งเต้นกุ้งเต้น กุ้งเต้น อ่าฮะ
กุ้งทะเลนอร์เวย์ค่ะ
โอ้ตัว
เขาจับด้วยยังก็เขาเอิ้นยังก็น้องเนี่ย
แบบ กระชังอ่ะ
กระชังนอร์เวย์
ไม่รู้ ค่ะใช่มันมีที่ใส่อาหารแล้วล่อกุ้ง
บ้านเขาก็เอาย้อเนาะยกค่ะย้อกับยังก็ย้อกับนั่นไปยกนะค่ะย้อยก
อ่า อืม
อันนี้เขา
ยอ อ่าเป็น
เอากระชังเถอะตะไคร้
เนาะเออมีตะข่ายเนาะตะ ตกกุ้ง
อันนี้ตรงใส่เนื้อมันนะคะใส่เนื้อมันรอด
อาหารไหม เออโอเคค่ะเหยื่อล่อกุ้ง
สดสดจากทะเลวันนี้ ทะเลค่ะกุ้ง เฮ็ดหยังกิน โอ๊ยเต้นเต้น มื้อนี้เฮ็ดหยังกินดีวะมื้อนี้แม่
อืม
เมนูอะไร
ใช่ใช่ทำอะไรกินดี
เมนูหยังน้องมื้อเนี่ย
ฮะ
กุ้งเต้นหมด
ทำ กุ้งซีฟู้ดเออกุ้งเต้นสดสดอะไรนะดูดน้ำจิ้มซีฟู้ด
กุ้งเต้น
เออไม่รู้แหละน้ำจิ้มอร่อยต้องมาวันนี้
โอเค โอเคค่ะ กลับมาจากเอากุ้งแล้วนะคะ
ใช้เวลา
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีเนาะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
อืม
เขาฟังแล้วค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม
สนุกค่ะ แต่บ้าน
อืม
คุณเธอไม่อยากให้ซอย <laughs> ไอ้
<laughs>
เขาก็ห่วงเขาเขาก็เกะกะมาสั้นมาเขาว่าเกะกะบอกเองนะคะนี่
อืม
<laughs> โอเคค่ะ ไปเฮ็ดเมนูกินกันเฮา
เนาะเดี๋ยวไปหาอะไร
กินอะไรน้องวันนี้ทำอะไร
ไม่รู้ค่ะกุ้งสดได้มา
หรือจะทำแบบฝรั่งหรือจะทำแบบอีสาน
อืม ไปทางอีสานค่ะอืมต้องมีแบบว่าแซ่บๆเนาะ
โอเค เนาะ
เออโอเคค่ะเดี๋ยวดูตอนนี้
ตอนนี้ประมาณเวลาเท่าไหร่จะ 6 โมงเย็นแล้ว
อ่า 5 6 โมงค่ะอืมเต็ม
6 โมงเย็นใช่ไหม
กระชังเต็มเรือ
โมงเย็น อันนี้คือต้มเสร็จแล้ว นี่ฝรั่งต้มใส่เวลา
4
4 นาที
นาที กับน้ำทะเลด้วยค่ะ
ผสมกับน้ำทะเล
ใช่
ฝรั่งเขากิน อันนี้ฝรั่งเขากินใส่ขนมปังนะคะ ใส่มาอันนี้มายองเนส
อืม มายองเนสค่ะเพื่อความเปรี้ยวหวานมัน
มายองเนสไปใครชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะมายองเนส
ค่ะ
แต่ดิฉันชอบเอาแค่นี้พอค่ะ อันนี้สไตล์ฝรั่ง อันนี้สไตล์ฝรั่งชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหม
อืมน่าจะอร่อยเนาะ
มาค่ะกินค่ะ มากินน้ำกันสดๆ
อืมค่ะเนาะน่าจะอร่อยอืม เนาะ
หวาน
อืม กุ้งสดจากทะเลวันนี้ต้มด้วยน้ำทะเลด้วย
อันนี้
โอ
ของอีสาน
้ น้ำ
น้ำพริก
จิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดต้องมา
ใช่ไหม อืม
อันนี้ซิมกันนะคะ
ก็ ค่ะก็คือว่า ต้องแกะออก <laughs> เพราะว่ามันกุ้ง
แกะ ออกก่อน
<laughs> มันเป็นเปลือกแข็ง นะคะ
เด้งๆค่ะนี่จุ่มค่ะจุ่ม
เราตัด
มาค่ะ
โอ้ อร่อย
หวานสุดยอด
ใช่ไหม
คักน้องมา กินค่ะ
อืมโอ
กินด้วยกันค่ะวันนี้
เค
มา
อืม
ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะโอ้ไม่กินข้าวกินอาหารเย็นก่อนนะคะบ้านละ บ้านน้องเอิญข้าวต้มค่ะแต่ทั้งนี้เขาเรียกว่าข้าวเบนมาร์
อืมกินก่อนนอน
กินก่อนนอน
<laughs> จะได้อิ่มหลับ
จะได้นอนหลับฝันดี
<laughs> หลับดีหลับยาวโอเค
โอเคขอตัวกินข้าวก่อนนะคะเด้ออาหาร
โอเคค่ะ
จ้า